ก็ นี่คือ มือถือ Xiaomi Poco F1 ที่เอามา port ROM Oxygen ของ OnePlus 6T มาใส่กันนะครับ ก็ จะมาให้ดูความลื่นไหลของตัว เครื่องกันว่ามัน ทำงานได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียว ก็เป็นของ OnePlus 6T เป็น ROM ของ OnePlus 6T ที่ port มาใส่Poco F1 อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นเวอร์ชัน Android 9 แล้วก็จะมี kernel ของ ตัว Among 787 มาให้ด้วยอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ก็หลังจากได้ลอง test ดูก็ถือว่า ทำงานได้ค่อนข้างจะดี พอๆกับ ROM เดิม ก็ได้ลองทำมาเพื่อจะเอามากด งานเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Lala กัน แต่ก็ถือว่าการทำงานโดยรวมนั้นก็ค่อนข้างจะ ผ่านเลยทีเดียว ครับ มียังไงก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ศึกษาแต่เครื่องอย่างเดียวเลยครับ ครับผม